ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการดูดวงความรักให้กับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพ.ศ. 2564 นะคะ คลิปนี้จะเหมาะสำหรับคนที่มีประเด็นความรักแล้วก็คนโสดนะคะ เราจะแยกเป็น2 part นะ คนที่มีประเด็นความรักหรือคนที่สถานะไม่ชัดเจน part ที่ 2 จะเป็นในเรื่องของคนโสดนะคะ การอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะทุกคนนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งดูเพื่อเป็นแนวทางหรือความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น ดูได้ทุกเพศนะ เพศหญิงเพศชายเพศที่3น้องที่อยู่ในกลุ่ม LGBT สามารถดูได้ ก็ยินดีต้อนรับสำหรับชาวส่องของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมมาฟังเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าไปใส่ใจเนาะ มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ เราไม่ดูเป็นการส่วนตัวนะคะ อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะทุกท่านนะ เพราะว่าคนทำคลิปอยู่ติดถนนยังไงต้องขออภัยด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ ความรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2564 เราจะดูให้กับคนที่มีประเด็นความรักก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาดูคนโสดเนาะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลามาดูเลย คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ความรักของคุณนะคะ คุณเจอสถานการณ์อะไรมามั่งตอนนี้นะคะ มาดูในเรื่องของสถานการณ์ก่อนนะคะ คุณเจออะไรเนาะ เอาละค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในเรื่องของความรักเนาะ ไพ่ของคุณได้ไพ่ในเรื่องของ Justice นะคะ 3 ถ้วย แล้วก็ 10 ไม้เท้านะคะ ราชาถือถ้วย แล้วก็ 9 ไม้เท้า แล้วก็ 8 เหรียญนะคะ เอาละ ไพ่ในตัวตนของคุณหรือว่าพลังงานหลักของคุณนะ คุณได้ไพ่ Justice เหมือนกับว่าตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณอยู่ในช่วงระยะที่แบบกำลังตัดสินใจอะไรหรือเปล่านะคะ คุณน่าจะรักกับคนทางไกลนะ คนทางไกลเป็นได้ทั้งต่างจังหวัดต่างชาติได้หมดเลยนะ ต่างอายุก็ได้นะ ตรงนี้นะ เนี่ยคุณกำลังตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าตอนนี้นะคะ มันเป็นในเรื่องของการตัดสินใจ เป็นในเรื่องของการที่แบบรอสัญญานะคะ บางคนอาจจะ มีในเรื่องของสถานะนะ จากที่แบบคุยกันมาสักพักหนึ่งอาจจะยังไม่มีสถานะ เดือนนี้คุณอาจจะรอคำตอบก็ได้นะคะ ความรักความสัมพันธ์มันเหมือนกับมีใครสักคนที่มาแทรกในความสัมพันธ์คุณหรือเปล่านะคะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ย อาจจะเคยมีประเด็นในเรื่องความรักมา หรือว่าตัวของคุณเองก็ได้นะ เป็นไวเวอร์ซ่าก็ได้นะคะ มีในเรื่องคนเก่าๆย้อนกลับมาในความสัมพันธ์เนาะ มันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนปัจจุบันเนี่ยมันมีอุปสรรคนะ อาจจะมีเรื่องราวของการที่แบบ เข้ามาข้องเกี่ยวหรือ อาจจะเข้ามาแบบ พูดคุยในโซเชียลทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนณปัจจุบันนี้มันเกิดความบั่นทอนเกิดความน้อยอกน้อยใจซึ่งกันและกันและไม่มีความแบบไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะเหมือนกับการรอคำตอบว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะตัวของคุณเองนะคะก็เหมือนกับว่ารอให้การตัดสินใจครั้งนี้มันชัดเจนนะคะถ้าเกิดว่าไม่ไปต่อคุณก็พร้อมที่จะ move on นะคะ นะคนคนนี้นะคะเขาก็รู้สึกดีกับเรานะเหมือนกับว่ามองอนาคตร่วมกับเราเลยแหละนะคะอาจจะมีการคุยกันก่อนหน้านั้นนะคุณน่าจะดีกว่าคนที่แบบทำงานที่มีชื่อเสียงก็ได้นะเป็นกลุ่มราชการก็ได้เป็นนักธุรกิจก็ได้นะตรงนี้นะคะความสัมพันธ์นะเขาอาจจะมองอนาคตร่วมกับคุณอาจจะมีการพูดคุยกันในเรื่องของอนาคตก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะรอเคลียร์บางสิ่งบางอย่างหรือคุณกำลังแบบสืบประวัติเขาอยู่ตอนนี้ว่า เขาอ่ะจริงจังแค่ไหนกับการที่แบบมาสานสัมพันธ์กับเราตอนนี้นะคะมันเหมือนเป็นการทดสอบเป็นช่วงระยะที่คุณทั้งสองคนก็กำลังศึกษาอยู่นะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะนะคะ แต่ละคนเนี่ยเปิดใจให้กันเต็มร้อยไหมนะคะยังมีกั๊กอะไรกันอยู่หรือเปล่านะต่างคนก็ต่างระแวงกันนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ8เหรียญนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหมือนกับคุณกับเขาน่าจะวาดอนาคตร่วมกันเหมือนอาจจะมีการแบบพูดคุยในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะเพราะว่ามันมีไพ่เงินเกิดขึ้นเนาะไพ่8เหรียญนะคะเหมือนกับการที่ว่าเอ๊ะถ้าเกิดมีโอกาสได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะอาจจะมีการแบบทำธุรกิจนะคะร่วมกันเพื่อเป็นในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของรากฐานครอบครัวนะคะความรักความสัมพันธ์นะคะแรกๆมันก็โอเคแต่พอมันมีแบบบุคคลที่3นะคะอาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์เป็นความรักที่แบบรักเก่าๆนะคะอยู่ดีก็โผล่มาอย่างเงี้ยคะทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนอ่ะมันเกิดความที่แบบ ระหองระแหงกันเกิดขึ้นตอนนี้เหมือนว่ารอคำตอบหรือรอแบบความชัดเจนนะอ่ะเรามาดูหน่อยว่า ความรู้สึกของคนที่แบบเรากำลังดิวอยู่ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ เขาคิดยังไงกับเราในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะเขารู้สึกยังไงนะคะ King of Wands Knight of Cups นะคะแล้วก็ Five of Pentacles อ่ะ ความรู้สึกของเขาเหมือนกับว่า <coughs> เขาอยากให้คุณเป็นตัวจริงนะ King of Wands เขาอยากให้สถานะอยากให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ Knight of Cups แต่เขาขอเวลาหน่อยนะคะเขาน่าจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายก็ได้น่าจะมีเรื่องราวที่ต้องสะสางนะคะ Five of Pentacles น่ะเห็นไหม เรื่องราวเก่าๆเรื่องราวต่างๆนะคะเขายังแบบยังติดค้างอยู่นะคะถามว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไงเขากลัวว่าเขาจะเสียคุณไปกลัวว่าจะเป็นเหมือนความรักที่เขาแบบเคยผ่านมานะคะเขารู้สึกดีเขาไม่อยากจะให้คุณแบบใจร้อนในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเขาอยากให้รับฟังนะคะว่า จริงๆแล้วอ่ะเขามีเหตุผลนะคะในการที่แบบกลับไปติดต่อกับคนเก่าๆหรือเปล่าหรือกลับไปในเรื่องราวเก่าๆอย่างเงี้ยนะคะ เขาอยากให้คุณเข้าใจอยากให้รอนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะเขาอยากให้คุณเป็นตัวจริงแหละนะคะแต่ก็รอโอกาสรอในเรื่องการอธิบายจากคุณนะคะตรงนี้เนาะว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมนะคะส่วนเขาก็พร้อมที่จะอธิบายกับคุณแหละนะคะว่าเรื่องราวเหตุการณ์มันเป็นแบบไหนนะเขากลัวเสียคุณไปนะคนคนนี้นะ อ่ะแล้วความรู้สึกของคุณล่ะเป็นไงตอนนี้ ที่มีต่อเขาอะในเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ คุณคิดยังไงกับเขานะตอนนี้ ยังได้ไพ่ไปเดิมขนาดสับไพ่แล้วนะเหมือนกับว่า ไพ่6เหรียญเนาะเหมือนกับตัวคุณเองน่ะ อาจจะน้อยอกน้อยใจว่าเอ๊ะเราเป็นคนทุ่มเทมากเกินไปหรือเปล่าแล้วเขาไม่เห็นความดีเรามั้งหรอที่ผ่านมานะนี่คือสิ่งที่คุณน้อยอกน้อยใจนะ King of Wands นะ คุณอยากเป็นตัวจริงอยู่แล้วล่ะแต่ว่าระยะเวลาที่แบบคบกันมาหรือว่าสื่อสารกันมาน่ะเขาไม่แสดงอะไรให้คุณแบบเห็นทำให้คุณรู้สึกว่า เขาอาจจะไม่ได้เลือกคุณอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นความน้อยใจนะคะ Five of Pentacles นะคะคุณก็กลัวเหมือนกันกลัวว่าประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยนะกลัวว่าที่ผ่านมานะคุณอาจจะเคยแบบโดนเทมาคุณกลัวว่าครั้งนี้คุณจะโดนเทเหมือนเดิมนะคะความรู้สึกคุณตอนนี้คือน้อยใจเขานะเนี่ยในความน้อยใจของคุณอ่ะมันแสดงออกให้เขาเห็นเลยนะคะบางทีอาจจะส่งข้อความไปและอาจจะตอบมั่งไม่ตอบมั่งอย่างเงี้ยนะคะทำให้อีกฝ่ายมองออกว่าเรากำลังแบบน้อยอกน้อยใจเนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์ล่ะคุณกับเขาเป็นไง แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ3ถ้วย1ถ้วยเนาะ2ไม้เท้านะคะ4ดาบ The Sun นะคะ แล้วก็8ดาบอ่ะ ผู้อ่านมองว่าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ มองว่ามันน่าจะมีเรื่องราวของ การกลับมาของคนรักเก่าของใครคนใดคนหนึ่งและมันจะเกิดการเคลียร์ทีนี้ความสัมพันธ์มันยังจะเป็นแบบรักสองทางเลือกหรือเปล่าวะ Two of Wands นะคะเนี่ยเหมือนคนสองคนเข้ามาเวลาเดียวกันนะคะงานสองงานของสองสิ่งนะจะเป็นการตัดสินใจที่ลำบากนะตรงนี้นะคะคุณกับเขาน่าจะถอยคนละก้าวนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะอาจจะถอยคนละก้าวกลับไปทบทวนในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองว่ายังอยากมีกันและกันหรือเปล่า อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งห่างหายไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณอาจจะเป็นคนแบบเงียบไปก็ได้ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะ เพื่อไปทบทวนนะคะ และเมื่อมั่นใจแล้วนะคะ The Sun นะคะ ก็คือจะพร้อมเปิดอกเปิดใจนะคะ ในการเคลียร์ว่าเอาละรักครั้งนี้เขาจะเลือกรักเก่าหรือว่าเลือกรักปัจจุบัน หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ว่าจะเลือกรักเก่าหรือเลือกรักปัจจุบันนะ มันเป็นเรื่องราวที่ว่าทั้งสองคนได้กลับไปทบทวนความรู้สึกนะคะ เพราะมันมีบุคคลที่3เข้ามาแทรก เป็นรักเก่าๆเข้ามาแทรก รักครั้งนี้มันก็ลืมยาก แล้วก็เป็นรักที่แบบ มันอยู่ในความทรงจำนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนาะ น่าจะให้แบบช่องว่างระหว่างกันนะในความสัมพันธ์นะ เนี่ยคุณกับเขาน่าจะให้ช่องว่างระหว่างกันนะในความสัมพันธ์เนาะ เหมือนกับรอดูนะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าคุณอยากไปต่อเขาก็พร้อมอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับให้โอกาสนะคะ กลับไปทบทวนเนาะในความรู้สึกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะในความสัมพันธ์บทสรุปเนาะ ไปทบทวนความรู้สึกของตัวเองนะคะ เอาละมาดูคนที่แบบโสดหน่อยนะคะ คนโสดนะวันอาทิตย์นะ ที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องราวอะไรเหตุการณ์อะไรนะ Two of Pentacles 2เหรียญนะ 4เหรียญ 1ดาบนะ คนโสดเรื่องราวที่คุณผ่านมานะเนี่ย เหมือนกับว่าเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมานะ คุณน่าจะเจอแบบรักสองทางเลือกหรือเปล่า เขาหรือเธอคนนั้นที่คุณสานสัมพันธ์ด้วยนะคะ เขามีเจ้าของแล้วนะคะ เนี่ย2เหรียญเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไปไปกลับกลับรักๆเลิกๆมีโลก2ใบนะคะ4เหรียญคุณยังคิดถึงเขาอยู่ คุณยังรอคอยเขาอยู่นะที่ผ่านมานะ เหมือนรอการติดต่อกลับรอการ connection จากเขานะคะ Eight of Wands นะ คุณพยายามตัดนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้พยายามที่จะอยู่ด้วยตัวเองให้ได้นะ แต่ตัวของคุณเองยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเหมือนกันนะคะ Two of Wands นะคะ มันเป็นการที่แบบว่าคุณต้องการเอาชนะใจของตัวเองให้ได้ว่าคุณต้องอยู่ให้ได้กับตัวเองนะคะ Page of Cups เนี่ย ช่วงเวลาหนึ่งอ่ะคุณต้องการให้เขาแบบกลับมาเยียวยาหัวใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณพยายามที่จะลืมเขาอ่ะแต่มันลืมไม่ได้มันยังอยู่ในความทรงจำนะ สิ่งที่คุณผ่านมาตรงนี้คุณพยายามเปลี่ยนตัวเองพยายามแบบไม่ให้ตัวเองแบบรู้สึกในเรื่องราวเก่าๆไม่ให้ตัวเองแบบคิดถึงเขาไม่ให้ตัวเองแบบกลับไปในลูปเดิมนะ คุณพยายามเปลี่ยนตัวเองพยายามที่จะทำให้ตัวเองเป็นคนใหม่นะคะแล้วก็พร้อมที่จะเปิดใจอ่ะรักครั้งใหม่นะคะเพราะที่ผ่านมานะคุณอาจจะเป็นตัวเลือกของเขาก็ได้นะคนโสดนะคนวันอาทิตย์นะ แต่ก็ยังคิดถึงเขาแหละนะคะยังมีเขาอยู่ในใจอยู่นะคะยังไม่ลืมนะคะคุณรอเขาแบบติดต่อกลับมามันอาจจะรอแล้วรอเล่าแต่ก็คือไม่มีข่าวคราวอะไรเลยนะคะเป็นการที่แบบรอเกอร์อย่างเงี้ยนะคะเขามีเจ้าของแล้วเนาะตรงนี้นะเป็นการสลับกันก็ได้นะทุกคนนะมาดูหน่อยว่าแล้วเดือนนี้นะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ จะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณไหม นะวันอาทิตย์นะ จะมีใครเข้ามาไหมคนโสดนะคะ วันอาทิตย์ 6ไม้เท้า7ถ้วย Queen of Pentacles เอาละค่ะทุกคนนะ ผู้อ่านมองว่า จะมีคนในเครื่องแบบนะเข้ามาในชีวิตของคุณนะเป็นทหารเป็นตำรวจก็ได้นะคะเจอจากการเดินทางเจอจากการแบบไปกินเลี้ยงไปสังสรรค์นะหรืออาจจะเดินทางไปพบญาติหรืออาจจะ ไปธุระบางสิ่งบางอย่างคุณน่าจะเจอคนคนนี้นะเขาน่าจะเป็นคนที่มีหน้ามีตาทางสังคมนะก็ขึ้นอยู่กับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะจะเปิดใจรับเขาหรือเปล่านะคะ Queen of Pentacles ดูเหมือนว่าคนวันอาทิตย์นะอาจจะอยากอยู่กับตัวเองหรือเปล่านะคะใจหนึ่งก็คืออยากดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจแต่มีคนเข้ามาแน่นอนนะคะเนี่ยคนในเครื่องแบบนะคะขึ้นอยู่กับคนวันอาทิตย์นะว่าจะเปิดใจไหมนะคะถามว่าถ้าเปิดใจแล้วความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะค่อยๆเรียนรู้แต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณแหละว่าคุณจะเปิดใจหรือว่าคุณจะปิดใจตรงนี้เนาะมีคนเข้ามานะคะมันเหมือนกับเรารักตัวเองมากขึ้นอะเดือนนี้นะคะจริงๆคุณก็เหงาแหละแต่ใจหนึ่งคุณก็อยากจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคนโสดนะวันอาทิตย์นะผู้อ่านมองว่าการตัดสินใจของคุณนะคะ คุณน่าจะอยากอยู่กับตัวเองมากกว่านะคะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามาเนาะตรงนี้นะคะเหงาแต่ไม่พร้อมให้ใครเข้ามานะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะในเรื่องของความรักนะคะอาจจะไม่ตรงนะคะยังไงต้องขออภัยด้วยเนาะนะในเหตุการณ์นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาชมมาฟังขอบคุณทุกกำลังใจนะถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ